ท่านผู้ชมครับระยะเวลา 20 ปีไม่ใช่เวลาที่ ยาวนักแต่ว่าไม่ใช่เวลาที่สั้นๆที่อะไรบางอย่างจะดำเนินต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลายาวนานขนาดนี้นะครับ มีคนไทยหลายๆคนที่ผมเคยเห็นมีรอยสักรูปเขาควายหัวควายแบบเนี้ยแบบพี่แอ๊ดเนี่ยนะครับอยู่ที่แขนอยู่ที่ไหล่
ค่ะ สัญลักษณ์ของคาราบาวใช่ไหมคะ
มีคนไทยไม่กี่คนที่ไม่เคยได้ยินเพลงหรือไม่เคยร้องเพลงของคาราบาว และมีคนไทยไม่กี่คนเช่นเดียวกันที่จะไม่รู้จักคุณแอ๊ดคาราบาวผมว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดา
ค่ะ
สำหรับวงดนตรีวงหนึ่งจะสร้างอะไรสิ่งเหล่านี้ให้กับประเทศไทยขนาดนี้ ตอนนี้คุณแอ๊ดอยู่ตรงนี้แล้วคุณแอ๊ดบอกเราว่าอยากถามอะไรถามมาเลยทุกเรื่องอะไรอยู่ในใจคุยได้หมดทุกเรื่อง
ครับ
อย่างนั้นนะฮะ
ครับ
วันปีนี้ถือว่าครบรอบ 20 ปีคาราบาวใช่ไหมคะ
ครับสำหรับ
มีความประทับใจอะไรที่อยากจะพูดถึง 20 ปีที่ผ่านมาบ้างคะ
ก็ขอขอบคุณบรรดาแฟนๆนะฮะที่ ให้ความอุปการะวงดนตรี น้อยๆวงหนึ่ง ที่ ถูกจัดไปว่าเป็นวงดนตรีเพื่อชีวิตนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่
ถูกจัดเนี่ยพี่ใช้คำว่าถูกจัดไป
ถูกจัดเข้าไปเพราะเราไม่เคยประกาศว่าเราเป็นเพื่อชีวิต แต่เหมือนกับว่าสังคมจัดว่าเป็นวงดนตรีเพื่อชีวิตเพราะร้องเพลงในแนวที่ เสียดสีสังคม
อือฮึ
ร้องเพลงในแนวที่ว่าพูดถึงความทุกข์ยาก ของ คนส่วนใหญ่ในแผ่นดินทำนองนี้ก็เลยกลายเป็นวงดนตรีที่เรียกว่าวงดนตรีเพื่อชีวิต
ครับ ถ้าไม่ถูกจัดพี่แอ๊ดจะมองว่าคาราบาวเป็นวงเพื่อชีวิตไหมครับ
และ จริงๆแล้วสิ่งที่พวกเราพยายามทำนั่นก็คือความจริงในสังคมพยายามที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของสังคม ที่เราประสบมาแม้ ไม่ว่าจะเป็นด้วยตัวเองหรือว่าคนรอบข้างหรือว่าชาวบ้านหรือว่าสิ่งที่เราไปพบเจอ
อืม
เอามาสะท้อนออกเพื่อให้คนส่วนใหญ่ได้เห็นว่า บ้านเมืองเราสังคมเราประเทศเรา ยังเป็นแบบนี้อยู่ เราคงจะต้อง เอื้ออาทรต่อกันคือถ้ามีก็ต้องแบ่งหรือว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่รู้มัวแต่เสพสุขอยู่โดยลำพังเนี่ยมันก็คงจะต้องลดลาวาศอกลงไปเพื่อเห็นกับคนส่วนใหญ่ซึ่งยัง ลำบากอยู่อะไรเงี้ย บทเพลงของคาราบาวเป็นเช่นนั้น ถ้ามันจะถูกเรียกว่าเป็นเพื่อชีวิต ผมก็ยินดีครับ
เพลงเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตใครบ้างครับ
ถ้า ต้องถาม <laughs> ในมุมมองของใครอะ
ในมุมมองของคุณแอ๊ดคาราบาวครับ
ถ้าในมุมถ้าแบบว่าในมุมมอง <laughs> แต่ความจริงผมตอบไปหมดแล้วนะ เวลาผมทำเพลงเนี่ยผมก็ทำเพื่อนึกถึง สถานภาพของตัวเองที่ดำรงอยู่
หนึ่งธุรกิจเพื่อชีวิตผม
ครับ ธุรกิจใช่ผมต้องทำเป็นธุรกิจ
ฮะ
คุณรู้ไหมว่าคนที่อยู่กับผมเนี่ยกี่คนลูกน้องที่อยู่กับผมเนี่ยกี่คน
ไม่รู้ครับ
ทุกคนเนี่ยเขาจะต้องใช้จ่าย
ครับ
ผมจะต้องหาเงินเพื่อที่จะต้องดูแลพวกเขา
ครับ
เอาตั้งแต่ ในวงดนตรี ไปจนถึงทีมงานเมื่อกี้ที่เห็นไหมครับที่ขึ้นมาเก็บเครื่องเก็บของนะเพราะฉะนั้น
ครับครับ
เราไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะ อย่างน้อยๆที่สุดเราจะต้องทำงานเพื่อให้ได้เงิน มาเพื่อจะดูแลองค์กรตรงนี้ นะครับ
กี่คนครับพี่
ถ้าคำนวณแล้วนะฮะ ในสตาฟที่อยู่ที่ห้องอัด แล้วก็ อยู่ที่เวทีที่เวลาไปเล่นในผับเนี่ย ประมาณ30คน แต่ถ้ารวมกับสตาฟที่ออกไปเล่นคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ย ก็ประมาณ60คน
อืม
นี่คือสตาฟที่เขามาทำงาน
คิดง่ายๆก็
และยังลูกเมียเขาอีกล่ะ
60 ครอบครัว
ฮะ
ค่ะพี่พูดถึง60คนคือ staff ทำงานลูกเมียเขาและลูกเมียพี่ล่ะคะรวมอยู่ด้วยไหมคะ
แน่นอน
มีกี่คนคะมีเมียกี่คนคะ
เมียเยอะครับ
<laughs>
<laughs> ถามเองนะ เมียมีคนเดียวสิคะ
อ๋อเหรอคะ
<laughs>
<laughs> แล้ว
ลูก3คน
ลูกสามคนนะคะ
ครับภรรยาคนเดียวสุดรักมากสุดที่รัก
ค่ะ ค่ะ หนึ่งก็คือว่าเพื่อชีวิตของเราแล้วก็ชีวิตของทีมงานของเราใช่ไหมคะและเพื่อชีวิตใครอีกคะ
ครับ สำหรับบทเพลงที่เราต่อสู้ที่เราเขียนมานะครับ ภาพที่มันออกมาเนี่ยมันเป็นบทเพลงที่ เข้าไปกระทุ้งความรู้สึกหรือว่าเข้าไปเป็นเพื่อนเป็นขวัญกำลังใจของคนที่กำลังลำบากกับเรื่องนั้นๆอยู่ นะครับอย่างผมเขียนเกี่ยวกับเรื่องเขื่อน หรือโรงไฟฟ้าเนี่ย มันก็ไป เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาที่จะต่อสู้ เพื่อที่จะปกป้อง ภูมิลำเนาของเขาที่กำลังถูกลุกลาน ด้วยโครงการของรัฐบาลที่จะไปทำอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ก็คือ มันไปเป็นขวัญกำลังใจ ภาระหน้าที่ของพวกเรา กลับกลายเป็นเรื่องเหล่านี้ ใช่สังคมอาจจะมองว่าไอ้พวกนี้หาเรื่องเหล่านี้มาเขียนเพื่อเอากำไร
อืม
กับสังคม แต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าเราไม่มีใจเราทำไม่ได้หรอก เพราะเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันหนัก เพราะว่าเมื่อเราทำลงไปแล้วเนี่ยผลสะท้อนที่มันจะกลับมา ในแง่ลบเนี่ยจากผู้ที่มีอำนาจรัฐเนี่ยเพราะสิ่งที่เราไปต่อสู้เนี่ยมันเป็นผู้ที่มีอำนาจรัฐทั้งนั้น ผลสะท้อนที่กลับมาถึงตัวเราเนี่ยอย่างผมเนี่ย ไม่ได้ออกช่อง5มา5-6 ปีอย่างเงี้ย เราพร้อมที่จะรับไหม ในเมื่อเราเป็นศิลปินคนหนึ่งที่จะสร้างสรรค์งานเราสามารถที่จะเขียนอะไรก็ได้เขียนน้ำเขียนฟ้าเธอรักฉันฉันรักเธอก็ได้เราก็สามารถอยู่ในโลกใบนี้ได้ยังมีเกียรติมีชื่อเสียงมีคนรักใคร่ แต่ทำไมเราไม่ทำอย่างนั้น เรายังต้องทำในสิ่งที่มันล่อแหลมกับเรื่องที่มันจะต้องเป็นภัยกลับมาหาตัวเรา อันนี้ก็ลองนึกดูก็แล้วกันนะครับ
ว่าเพื่ออะไรเพื่อใคร
ครับ ผมก็ยังพยายามถามเพื่อนที่เป็นคนต่างประเทศอย่างทอดทองดีอย่างเงี้ยนะอาจารย์บูชแกสตันเงี้ยว่าเอ๊ะเมืองนอกเขามีหรือเปล่า
เพื่อชีวิตเนี่ยนะ
ว่า Song for Life หรืออะไรฮะมีไหมบอกเขาไม่ชัดเจน
ฮะ อืม
คือเขาไม่มีการเรียกกันอ่ะเขามี Rock and Roll มีนะฮะ Blues มีนะฮะ
อ่า
เป็นสมัยใหม่มีหมดแต่ว่าแบบฮะ
จะแรปจะโซจะอะไรก็ว่ากันไป
แต่ Song for Life อะไรเนี่ย เขาก็ไม่มี แสดงว่าเพื่อชีวิตนี่มันไม่ได้เป็นสากล
อืม
มันเป็นแค่กลุ่ม คนกลุ่มหนึ่งที่เรียกเขาว่าพวกนี้เป็นเพื่อชีวิตคือที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยสังคมมันตาหน้าเราแล้ว เรา
ว่าเป็นเพื่อนชีวิต
ใช่แต่วันนี้
แต่เราก็ไม่เคยปฏิเสธใช่ไหมคะ
20 ปีมาแล้วเนี่ยมานั่งพูดอยู่ตรงนี้ว่าฉันไม่เป็นก็ได้หรือเป็นก็ได้เลยเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พูดกันเอง ผมจะเป็นหรือไม่เป็นก็ ความหมายมันก็คือว่าสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่เราทำแล้วคนเขายอมรับ นะ
คาราบาวในความทรงจำของตะในความทรงจำของพี่ดูหรือว่าในความทรงจำของผู้ชมนะคะที่เติบโตขึ้นมาในยุค10 กว่าปี20 กว่าปีเนี่ยก็คือคาราบาวยุคที่แบบดังมากๆอย่างชุด Made in Thailand มีสมาชิก7 คนใช่ไหมคะตอนนั้นสมาชิกที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันมีโอกาสจะกลับมารวมกันอีกไหมคะ
สมาชิกของคาราบาวมีไม่ใช่แค่7 คนนะครับ
ค่ะ
ผมเรียนตรงนี้เลยนะครับมีมากกว่า7 คน แต่ว่าทุกคนยังคงเป็นคาราบาวอยู่ วันใดที่เรามีภารกิจที่สอดคล้อง ที่เราจะต้องทำงานร่วมกันเพื่อภาระหน้าที่ตรงนั้นทุกคนกลับมารวมกันได้หมดทุกคน
อืม
ชุดลุงขี้เมาไม่ใช่เจ็ดท่านนี้
ผมให้
มี
ชุดลุงขี้เมาไม่ใช่ครับ
บางคน
ชุดลุงขี้เมาตอนนั้นเนี่ยมีแค่ผมกับเขียว2 คนเท่านั้น
นอกนั้น
และนอกนั้นก็เป็นวงของโฮปฮะคือคุณสุเทพคุณมง
อ๋อฮะ ฮะ
นะครับแล้วก็คุณจรนนครแล้วก็คุณ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณนกจริยาสารณคมคือคุณไก่สารณคมฮะ
ครับ
สุดชายสารณคมเป็นคนตีกลอง
อืม
นะครับ ก็ตอนนั้นมีตรงนั้นชุดแรกนะฮะ
ฮะ
พอชุดที่สองก็มี ผมเขียวและคุณเล็กเข้ามา
ตอนที่ตั้งวงกับคุณเล็กตอนนั้นนะคะคิดไหมคะว่าผ่านมา 20 ปีเนี่ยคาราบาวจะโด่งดังได้มากมายขนาดนี้คะ
ตอนแรกเนี่ยคือคิดกับเล็กกับเขียวว่า ภายในปีแรกเนี่ย เราคงจะไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าเราคงต้องต่อสู้กันไป แต่ภายใน3 ปีเราจะมีเงินคนละล้านบาท
ภายใน3ปี 1 ล้าน
ซึ่งตอนนั้นผม
ตั้งเป้าไว้เลยเหรอฮะ
ครับ
อ๋อ
ผมตั้งเป้าไว้กับเล็ก ว่า เราไม่สามารถที่จะ หากินอยู่กับตามผับตามบาร์ที่ทุกวันนี้ตอนนั้นเนี่ย เล็กก็เล่น
เล่นตาม
นะฮะเล่นอยู่กับเพรสิเดนต์เล่นในผับคืนหนึ่ง
ผับฮะ
เดือนหนึ่งอาจจะได้2-3 หมื่นซึ่งสมัยนั้นก็เยอะแต่มันไม่มีความหมายหรอก ถ้าเราไม่สามารถที่จะมีงานเป็นของตัวเราเองแล้วเราออกไปโชว์ได้อะไรเงี้ย วันหนึ่งถ้าเขาเลิกจ้างมันก็หมายถึงว่าเราหมด อนาคต
ฮะ
ผมก็บอก เรามาร่วมกันทำเนี่ยใช้เวลา3 ปีคิดว่าเราคงจะมีเงินกันคนละล้าน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบ เป็นจินตนาการมากเลย แต่
แต่ตอนนั้นพี่มั่นใจเหรอฮะหรือไง
ผมมั่นใจฮะ แต่ผมทำแค่ปีครึ่งเองไม่ถึง3 ปี
ก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
ได้ดังเป้าที่ต้องการ ในความเป็นคาราบาวนะครับ แนวทางของเพลงลักษณะของเพลงผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเหมือนกันนะฮะมีความเป็นพี่แอ๊ดมากกว่าหรือว่าทุกคนในวงใกล้เคียงกัน
โอ้ไม่ใช่ครับ เวลาผมอยู่ในวงเนี่ยผมเหมือนเด็กเลย ผมเป็นคนเล่นเลย เล่นสนุกแย่คนนู้นทีแย่คนนี้ที
ไม่ได้เป็นท่านประธานใหญ่ในวงอย่างนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ ผมจะสะกิดคนนี้เถอะ คิดคิดคิด คิดคิดคิดหน่อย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 
อืม
แล้วผมจะรวมสิ่งที่เขาคิด มา
อืม
แล้วผมก็ ปรุงเลย กุ๊กใหญ่ปรุงปุ๊บ จบ แต่ว่าถ้าผมไม่มีเพื่อนไม่ได้ ผมมาวันนี้ได้คาราบาวมาวันนี้ได้ผมมีทุกคนมีเล็กมีเขียวมีพี่ออสมีเทียรี่มีอาจารย์ธนิตมีพี่เป้า มีดุกมีหมีมีปาโก้มีทุกวันนี้มาตรงนี้ ได้เพราะว่ามีทุกคนเหล่านี้แต่เวลาทำงานกับผมผมจะจี้ เหมือนจี้เอวเงี้ย ให้เขารู้สึกแล้วเขาก็
อืม
แสดง ความรู้สึกของเขาออกมา
อืม
แต่ผมเอามารวมแล้วก็สร้างมันให้สำเร็จ แล้วเสร็จแล้วผมก็นั่งแล้วสบาย
แปลว่ามันมาจากทุกคน
ใช่ครับ
แล้วถ้าเวลาความเห็นไม่ตรงกันล่ะครับคนตั้งเยอะตั้งแยะเก่งๆกันทั้งนั้น
มีครับ
แล้วมันจะเป็นจะทำยังไงครับ
ก็มีก็อาจจะมีทะเลาะกันนิดหน่อย
ส่วนมากจะทำไงฮะ
ก็มีทะเลาะกันนิดหน่อยก็มีแบบงอนกันก็มีว่ากูถูกมึงผิดมึงผิดกูถูกอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็มีทะเลาะกันนิดหน่อยแต่แล้วในที่สุดมันก็ต้องกลับเข้ามาหากัน
อย่างนั้นต้องถือสิทธิ์เป็นหัวหน้าวงตัดสินไหมครับ
ครับ
อืม
ตอนนั้นต้องถือสิทธิ์ตอนนั้นลำบากใจกว่าตอนนี้โอ้ไม่มีอะไรลำบากใจเลยตอนนี้สบาย
อืม
happy
วงคาราบาวนะคะหรือว่าวงดนตรีอื่นๆที่เราเห็นเนี่ยเวลารวมกันทำงานกันแล้วก็โด่งดังเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมักจะเห็นการแยกตัวของสมาชิกในวงแยกกันต่างคนต่างไปทำเดี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เท่าที่เห็นนี่คือเป็นเรื่องของการขัดผลประโยชน์เรื่องของธุรกิจที่แบ่งสรรกันไม่ลงตัวคาราบาวเคยเจอปัญหาอย่างนั้นบ้างไหมคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องการแบ่งสรรไม่ลงตัวเนี่ย คง ถ้าพูดถึงในวงคาราบาวเนี่ย คงจะมีส่วนแค่น้อยนิด แต่เรื่องที่เราจำเป็นต้อง หมายถึงว่าแยกกันออกไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ความอยาก ผมคิดว่าแต่ละคนเนี่ย คือวันหนึ่งเนี่ยเมื่อโตเต็มที่แล้ว ทุกคนก็มีความเชื่อมั่นว่า เขาเองเขาก็สามารถที่จะ ทำได้อย่างที่เขา น้องคิดดูเวลาเป็นคาราบาวในสมัยนั้นพี่ยืนอยู่ข้างหน้า พี่เป็นคนร้อง พี่เป็นคนพูด พี่เป็นคน connection ทั้งหมด แต่วันหนึ่ง เพื่อนๆเขาก็บอกว่า ไอ้นี่เราก็ทำได้เขาก็อยากทำแต่เขาก็ไม่อยากจะมาทำตรงตำแหน่งที่พี่อยู่เขาก็อยากทำในส่วนของเขา
อืม อืม
อืม
อืม
ซึ่งมัน เราจะไปขัดขวางเขาได้ไงเรามีแต่ส่งเสริมเพื่อนต้องส่งเสริมเล็กจะทำลี่จะทำเราต้องส่งเสริมสนับสนุนกัน อันนี้เป็นธรรมชาติเลยครับ โอกาสของคนคนหนึ่งที่เกิดมาในชีวิต หนึ่งชีวิตเนี่ย ใครไม่อยากลองที่ จะ ก้าวไปให้ถึงจุดที่ตัวเองคิดว่าเราทำได้ ทุกคนคิดอย่างนั้น แต่การเป็นวงดนตรีวงหนึ่งแล้วมีผู้นำอยู่คนหนึ่งคือ อย่างสมมติว่าวงคาราบาวมีผู้นำคือแอ๊ดคาราบาว แต่จะคิดว่า เพื่อนที่เกิดแล้วเข้ามาร่วมกันในวงเราเนี่ยเขาจะคิดว่าชีวิตกูจบแค่นี้เหรอเขาก็ต้องคิดว่า
อืม
เขาก็อยากลองอ่ะ
อืม
เขาก็อยากลองในหนทางที่เขาคิด เขาก็ต้องทำได้ใช่ไหม
เขาก็มีสิทธิ์เป็นหัวหน้าวงได้
ใช่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะต้องเดินต่อไป อันนี้มันเป็นเรื่องที่ว่า ถ้าเรา ไม่มีน้ำใจพอหรือไม่มีสปิริตหรือไม่มีความคิดที่รอบคอบพอเราจะมองว่าเฮ้ยเพื่อน อยากดังแยก ดังแล้วแยกวงเลยไม่ใช่แต่จริงๆนี่มันเป็นเรื่องสัจธรรมของมนุษย์เลยมันก็ต้องลองเรามีความมนุษย์ต้องมีความทะเยอทะยานผมชอบคนที่มีความทะเยอทะยาน เนี่ยแหละ
20 ปีจะกลับมารวมกันไหมครับตั้งหลายสิบคน20คนหรือว่าชุดดีมทีม7คนที่ทำ Made in Thailand จะกลับมารวมกันไหมครับ
ไม่ใช่เฉพาะดีมทีมนะครับผมพยายามที่จะรวมให้หมดเลยฮะ ใครที่เคยมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับคาราบาวผมจะขอเชิญทั้งหมดเลย
อืม ฮะ
นะ
อืม
แปลว่ามีโอกาสหรือว่าพยายามรวมแล้วนะวันนี้
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ผมคิดว่าน่าจะทำได้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่อยากทำคุณหมายถึงว่า
อยากทำ
พี่อาร์ตอยากทำอยากมาเจอกันหมดเลย
อยากครับ
อืม
อยากให้เห็นว่า คงมากพอๆกันเนี่ยนะ
<laughs> อาจจะมากกว่านี้ก็ได้
ไม่แน่พอๆกับคนดูของเราที่นั่ง
ใช่ครับ
บนอัฒจันทร์เนี่ยนะฮะ
ครับ
มีหลายเพลงไหมคะที่ทำแล้วถูกห้ามออกทีวีอะค่ะ
โอ้แบน คาราบาวเยอะมากนะฮะ
กี่เพลงพอจำได้ไหมคะ
โอ้โหผมจำไม่หมดแล้ว
ไม่แล้วเป็นยิ่งกว่านั้นแบนทั้งเพลงแบนทั้งคนยังมีเลยฮะ
แบน
หมายถึงว่าคาราบาวเองก็ห้ามออกคุณจะขึ้นมาร้องเพลง
ไม่ได้
หน่อมแนมก็ไม่ได้
เออ
ไม่เอาคนด้วย
คุณแอ๊ดคาราบาวนี่บางทีโดนห้ามออกทีวีเลยใช่ไหมคะที่ผ่านมาเคยมีไหมคะโดนห้าม
โอ้ มีครับ
มีเหรอ
ผมแทบจะเรียกได้ว่าผม ได้รับเกียรติอันสูงส่งนี้นะฮะอย่างที่ไม่มีคนไทยคนใดที่เคยได้รับเกียรติอันนี้ เป็นเวลา
เอ๊ะแล้ว
5-6 ปีเต็มที่ผมไม่เคยได้ออกช่อง 5 เลย
ให้ไอเราก็มา